ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้มีวิทยฐานะและเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้านางสาวธนาภรณ์ แสงใส ตำแหน่งผู้อำนวยการ สังกัด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวังทรายพูน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดพิจิตร ประวัติส่วนตัว เกิดวันที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสาม อายุ สี่สิบเอ็ด ปี ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ เก้าสิบสอง หมู่ หก บ้านงิ้ว ตำบลธงธานี อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด บิดา ชื่อนายสุรัตน์แสงใส อาชีพ ข้าราชการบำนาญ มารดาชื่อ นางมาลัยแสงใส อาชีพ แม่บ้าน ประวัติด้านการศึกษา ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านงิ้ว คุรูปถัมภ์ จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนเสรภูมิพิทยาคม จังหวัดร้อยเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก จบการศึกษาระดับปริญญาตรี โปรแกรมวิชาฟิสิกส์ จากสถาบันราชภัฏบุรีรัมย์ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จบการศึกษาระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด ประวัติด้านการรับราชการ รับราชการครูในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สิบห้า เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สังกัด ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษา นครศรีธรรมราช ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูคศหนึ่ง สังกัด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ สิบหก เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูคศสอง วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัด ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอวังทรายพูน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จังหวัดพิจิตร เลขที่ตำแหน่ง หนึ่งสี่ห้าเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการจำนวน สิบ ปี ขอนำเรียนข้อมูลการประเมินวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ดังนี้ การประเมินด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ดังนี้ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ปฏิบัติหน้าที่ราชการ ในหน้าที่การงาน รักษาวินัยในตนเอง ยอมรับ และถือปฏิบัติตามกฎกติกา รักษา และเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบแบบแผนของทางราชการ มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการ มีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติหน้าที่ รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ และไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่น และปฏิบัติต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธา และปฏิบัติตามหลักศาสนา ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นธรรม และชอบด้วยตามกฎหมาย ไม่เคยกระทำผิดกฎหมาย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และวางตัวเป็นกลางทางการเมือง มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยและสิ่งแวดล้อม ปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ละเว้นอบายมุขสิ่งเสพติด ให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการเป็นไปด้วยความถูกต้อง ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีเหมาะสมกับสถานภาพ และตำแหน่ง วางแผนการใช้จ่ายอย่างประหยัดมัธยัสถ์และอดออมอยู่เสมอ ตอนที่สี่ ความรักและความศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดี สนับสนุน หรือเข้าร่วมกิจกรรมของวิชาชีพ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ ศึกษาค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ นำมาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพ เป็นผู้นำทางวิชาการ วงการวิชาชีพ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นที่ยอมรับ และมีส่วนร่วมในการรณรงค์และส่งเสริมผู้อื่น เสริมสร้างและปลุกจิตสำนึกที่ดี แก่ผู้เรียน ชุมชน สังคม และได้รับการยกย่องชมเชย ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการอย่างเต็มความสามารถ สม่ำเสมอและเท่าเทียมกัน ศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่เสมอ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ และแบบแผนพฤติกรรมตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ จนได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ มีจิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การวางแผนพัฒนาการศึกษา ได้วางแผนพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำแผนที่สอดคล้องกับนโยบายการศึกษา และครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาการประจำปี ซึ่งผ่านการตรวจสอบและเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา มีการประชุมทำคำสั่งมอบหมายผู้รับผิดชอบ ดำเนินการตามโครงการหรือกิจกรรมที่กำหนด นิเทศติดตามรายงานผลโครงการ สอง การจัดโครงสร้างการบริหารสถานศึกษา มีการจัดโครงสร้างการบริหารที่เป็นระบบ สอดคล้องกับหลักการกระจายอำนาจ และเป้าหมายของสถานศึกษา มอบหมายงานแก่บุคลากรตามภารกิจ จัดสรรทรัพยากร สนับสนุนการดำเนินงาน และจัดให้มีระบบควบคุมภายในสถานศึกษา สาม การบริหารวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและชุมชน ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา นำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง จัดกระบวนการเรียนการสอน การวัดผลประเมินผลด้วยวิธีการที่หลากหลายตามความเหมาะสม พัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ทางการศึกษา จัดทำระบบประกันคุณภาพทางการศึกษา เพื่อเตรียมประเมินภายนอก สี่ การบริหารงบประมาณ จัดทำแผนสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการใช้งบประมาณ ชี้แจงและมอบหมายงานให้ผู้รับผิดชอบ ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ใช้งบประมาณตรงตามกรอบและวัตถุประสงค์ ถูกต้องตามระเบียบ มีการควบคุมการตรวจสอบภายใน รายงานการใช้งบประมาณเป็นปัจจุบัน ห้า การบริหารงานบุคคล มีการจัดระบบบริหารงานบุคคล สอดคล้องกับนโยบาย กฎระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์และวิธีการตามที่กำหนด พัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประชุมเผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน เพื่อเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์การทำงาน หก การบริหารทั่วไป มีการพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม เน้นการบำรุงรักษา และการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพ ปลอดภัย บริหารงานธุรการ และงานสัมพันธ์ชุมชน เจ็ด การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมการบริหารการศึกษา มีการใช้นวัตกรรมการศึกษา และคิดริเริ่มพัฒนานวัตกรรมเพื่อการศึกษา ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ มีการประชุมอบรมสัมมนาทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับพัฒนาวิชาการและวิชาชีพ โดยการเป็นวิทยากรและมีการเผยแพร่เอกสารวิชาการ ให้ความร่วมมือทางวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงาน อย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถ อย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้สถานศึกษา คณะครู บุคลากร และนักศึกษา ได้รับการยกย่อง หรือได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาผ่านการประเมินยกระดับสถานศึกษาพอเพียง เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง กระทรวงศึกษาธิการ สอง สถานศึกษาผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สาม สถานศึกษาผ่านการประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ระดับดีเด่น ปีที่สอง ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน สี่ ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ยอดเยี่ยม ระดับกลุ่ม สำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มอู่ข้าวอู่น้ำ ในการคัดเลือกการปฏิบัติงาน กศน.ดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ห้า ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ได้รับรางวัลชมเชย ระดับภาคเหนือ ประเภท ห้องสมุดประชาชน เฉลิมราชกุมารี ยอดเยี่ยม ในการคัดเลือกการปฏิบัติงาน กศน.ดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หก สถานศึกษาได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับสอง ระดับพื้นที่ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ พัฒนานวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ประเภท การจัดการขยะมูลฝอย สำหรับนักศึกษากศน.ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ เจ็ด สถานศึกษาได้รับรางวัลชมเชย ระดับพื้นที่ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ด้านการใช้และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม สำหรับนักศึกษากศน.แปด สถานศึกษาได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์ Science Show สำหรับนักศึกษา กศน.ระดับพื้นที่ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครสวรรค์ เก้า สถานศึกษา กศน.อำเภอวังทรายพูน มีผลทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีผลคะแนนเฉลี่ยทุกสาระ สูงกว่าระดับประเทศ รายละเอียดดังนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จากการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่นทุ่มเท ในการบริหารจัดการสถานศึกษา จะส่งผลอันดีให้ประจักษ์ต่อสายตาคณะกรรมการทุกท่าน และขอขอบพระคุณ คณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาประเมิน และแนะนำด้วยไมตรีอันดี และขอน้อมรับทุกคำแนะนำด้วยความยินดียิ่ง และพร้อมปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลอันดี แก่ผู้เรียน ผู้รับบริการ อันจะเป็นกำลังที่ดีในการพัฒนาประเทศชาติในลำดับต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ